เงื่อนไขการเข้ารับการอบรม Remote Classroom ผ่านระบบ Zoom Meetings กับ ThaiPFA ผู้เข้ารับการอบรมต้องตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์ทั้งหมด ทั้งคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก หรือแท็บเล็ต ต้องมีฐานวางตลอดการอบรม และกล้องเว็บแคม ความละเอียดกล้องไม่ต่ำกว่า 640 x 480 พิกเซล อินเทอร์เน็ตพร้อมสัญญาณที่มีความเสถียร หากไม่สามารถเปิดกล้องได้ ศูนย์อบรมขอสงวนสิทธิ์ในการเข้ารับการอบรม โดยไม่คืนค่าอบรม ศูนย์อบรม ThaiPFA ไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์มือถือในการเข้ารับการอบรมผ่าน Zoom ทั้งนี้ผู้เข้ารับการอบรมต้องไม่ขับขี่ยานพาหนะใดๆระหว่างอบรม หรือไม่มีการเคลื่อนที่ระหว่างการอบรม ผู้เข้ารับการอบรมต้องเปิดกล้องตลอดระยะเวลาในการอบรม ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลระบบจะทำการตัดการเชื่อมต่อระบบกับผู้เข้ารับการอบรมทันทีที่พบว่าไม่มีการเปิดกล้อง โดยต้องแสดงใบหน้าของผู้เข้ารับการอบรมตรงกลางกล้องอย่างเห็นได้ชัดเจนตลอดเวลา หากมีความจำเป็นที่ไม่สามารถอยู่หน้ากล้องระหว่างการอบรม ให้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ผ่านทางแชทเสมอ ทั้งนี้ศูนย์อบรม ThaiPFA ขอสงวนสิทธิ์ในการตัดการเชื่อมต่อระบบหากไม่อยู่หน้ากล้อง และจะถือว่าขาดการอบรม ผู้เข้ารับการอบรม ต้องเข้ารับการอบรมเพียงท่านเดียว และผ่านเพียงอุปกรณ์เดียวเท่านั้น ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลระบบจะทำการตัดการเชื่อมต่อระบบกับผู้เข้าอบรมทันทีที่พบว่ามีผู้อื่นเข้าร่วมการอบรมด้วย ผู้เข้ารับการอบรมต้องเข้าสู่ระบบ Zoom ล่วงหน้าก่อนเวลาอบรม 30-60 นาที ผู้เข้ารับการอบรมต้อง sign in โปรแกรม Zoom โดยใช้อีเมลเดียวกับที่ใช้สมัครระบบสมาชิก www.thaipfa.co.th และตั้งชื่อ Display Name ของตน โดยใส่ชื่อ เว้นวรรคนามสกุล เว้นวรรคเว้นวรรคเลขบัตรประชาชน 4 ตัวท้าย ผู้เข้ารับการอบรมต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนของตนเพื่อยืนยันตัวตน ผู้เข้ารับการอบรมจะถูกปิดไมค์ตลอดเวลา กรณีที่ผู้เข้ารับการอบรมมีคำถาม ให้ทำการถามผ่านทางช่องทางแชทหรือกด reaction ยกมือ เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่เปิดไมค์ให้กับผู้เข้าอบรม ศูนย์อบรม ThaiPFA ขอสงวนลิขสิทธิ์การอบรมทั้งหมด ไม่อนุญาตให้ผู้เข้ารับการอบรมบันทึกภาพ เสียง หรือวิดีโอ รวมทั้งไม่อนุญาตให้แชร์ไปสู่ภายนอก หากมีการตรวจพบ จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างสูงสุด ศูนย์อบรม ThaiPFA หวังว่าผู้เข้ารับการอบรมจะสามารถประยุกต์ความรู้ที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้ เพื่อช่วยให้ตนเอง ลูกค้า ผู้รับคำปรึกษา และบุคคลรอบข้าง มีชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่งคั่ง มั่นคง และยั่งยืนครับ